เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทุกคนเห็นที่เป็นประเด็นนั่นแหละเป็นอีกอันนึงที่อีหยังวะไม่ต่างจากตูกระเป๋าพีคที่สุดของเราในหนังสือเล่มนี้คือ สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้ววันนี้ไม่ได้เจอพี่ซิลฟี่ฟอร์นะทุกคนเราจะมาในฐานะผู้ปกครองของเด็กถึงแม้ว่าลูกเราจะ6 เดือนก็ตามนะนี่ภาษาพาทีมีปัญหาจริงๆหรือเปล่าจะมาเล่าเป็นบทๆนะทุกคนบทแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการที่เหมือนไปต่างจังหวัดไอ้บทเนี้ยยังไม่ค่อยมีปัญหาแต่ในความรู้สึกเรามันมีตอนหนึ่งของบทนั้นที่ฝนมันตกลงมาแล้วก็ไปรองน้ำฝนมากินมาใช้ซึ่งในปัจจุบันเรามองว่าเราไม่ควรที่จะรองน้ำฝนมากินโดยตรงอะคือมันมีทั้งฝุ่นมีทั้งมลพิษต่างๆมาบทที่2เป็นบทเกี่ยวกับตั้มแล้วก็ปู่ย่าตายายครอบครัวของตั้มเนี่ยเหมือนจะชวนกันไปตลาดนะทุกคนไปซื้อหมี่กะทิใช่ไหมแต่เหมือนเจ้าของร้านอะมีการแบบไอจามตั้มเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ดีคือปฏิเสธด้วยความเสียงดังเขาปกป้องสิทธิแต่จริงๆแล้วอะเด็กป.5 ควรจะบอกเขาไหมว่าควรจะปฏิเสธอย่างมีท่าทีที่ดีแล้วก็ในบทเดียวกันนะลูกเอาเงินที่พ่อแม่ให้มาเพราะว่าเด็กไม่สามารถหาเงินได้อยู่แล้วถูกไหมเอาไปบริจาคจนหมดตัวเลยจ้ะแล้วคิดดูบริจาคจนหมดตัวทำไมไม่สอนว่าเขาควรแบ่งปันยังไงไม่ใช่ว่าบอกว่าเขาบริจาคยังไงที่มันดูเป็นการประมาทในการใช้เงินนะที่3เป็นบทเกี่ยวกับแพรเนี่ยเก่งคอมมากเพราะมีพี่ชายอ่ะเป็นวิศวกรคอมอะไรต่างๆมากมายแพรน่ะมันจะชอบโดนเพื่อนเนี่ยให้ทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับคอมในบทเนี้ยความรู้สึกเราคือทำไมเราจะต้องยัดเยียดให้คนคนหนึ่งที่เขาทำได้จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในขณะที่เป็นงานกลุ่มหรืออะไรก็ตามทำไมคนในกลุ่มถึงไม่ช่วยต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับโทษมีอาการเบะปากเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไปแชทกับฝรั่งพุงพุ้ยเหมือนอย่างที่เป็นกระแสเลยทุกคนหนึ่งคือไม่มีการบอกพ่อแม่ที่จะไปไม่มีการแจ้งตำรวจคนในร้านไม่ยอมมากระซิบบอกว่าฝรั่งคนนี้เป็นคนไม่ดีนะอะไรประมาณนี้นะคือมันดูไม่ make sense ไปหมดแล้วก็มีการพูดว่าตำรวจรู้อยู่แล้วตำรวจจับตามองแล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลยเหรอตำรวจปล่อยแบบนี้เลยเหรอก็เหมือนในสังคมปัจจุบันที่เราเห็นนะเนาะแล้วพอตอนหลังก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับแพนเนี่ยโอนเงินให้มิจฉาชีพไป 6,000 บาทแล้วพี่ชายก็มาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเสียเงินได้หาใหม่ได้ถามจริงว่าเสียเงินแล้วหาใหม่ได้ มันโอเคแล้วจริงๆหรอแล้วจะไม่บอกพ่อแม่จริงๆหรอในเรื่องคือบอกแค่ทศพี่ชายและพี่ชายก็ไม่ได้บอกพ่อแม่ด้วยนะประเด็นเรารู้สึกว่ามันไม่ make sense มันควรสอนให้เด็กบอกพ่อแม่ตั้งแต่ต้นหรือเปล่าที่6จากคลองสู่ห้องแอร์คือใบพลูเนี่ยเป็นเด็กชาวกรุงแล้วก็ไปเยี่ยมญาติที่อัมพวานะคือในบทนี้เรามองว่าเป็นการแบ่งแยกจังหวัดอย่างชัดเจนเพราะว่าในบทนี้จะชอบเรียกคนกรุงว่าชาวกรุงแล้วก็มีการเสียดสีว่าแหมคนกรุงเทพไม่เคยเจอประมาณนี้ละสิอะไรอย่างนี้อย่างเช่นการไปตลาดสดการไปต่อราคาหรืออะไรก็ตามมีการพูดว่าขายก๋วยเตี๋ยวที่อัมพวาเนี่ย10 บาทอยู่อย่างพอเพียงชาวกรุงไม่รู้ละสิว่าเขาอยู่อย่างพอเพียงเป็นประมาณนี้ซึ่งเรามองว่า มันไม่ make sense นะทุกคน คือของกินถ้ามันขึ้นมันก็ควรล้อกันไปตามค่าครองชีพไม่ใช่มาบังคับให้แม่ค้าขาย 10 บาทแบบนี้แล้วก็มาพูดเรื่องพอเพียง คือเราว่ามันไม่ make sense แล้วต่อไปอีบทเนี้ยแหละที่เป็นประเด็นเรื่องการที่กินข้าวมันไก่น้ำจิ้มเผ็ดเกินไป ก็เลยไปขอพริกน้ำปลาร้านข้างๆ ถามหน่อยข้าวมันไก่จริงๆอ่ะมีน้ำจิ้มอะไรบ้าง จริงๆเขามีน้ำจิ้มหวานที่เป็นซีอิ๊วดำเราขอเขาก็ได้นี่นา แล้วการที่เขาไม่ให้ไปด่าเขาอีกว่าไม่มีจิตใจเอื้อเฟื้อตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ควรเอาคำนี้มาใช้เกี่ยวกับการที่เราไปขอน้ำปลาเขาและเขาไม่ให้จริงหรือ มันไม่มีตรรกะตั้งแต่กินข้าวมันไก่กับน้ำปลาร้านข้างๆแล้วหรือเปล่าซีอิ๊วดำเขาก็มีนะหนูไปนะทุกคนบทที่ 9 นะ บทที่ 9 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าวปุ้น แล้วก็ยายบัว คือข้าวปุ้นเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทุกคนเห็นที่เป็นประเด็นนั่นแหละ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องไข่ต้มนะทุกคน ในความรู้สึกเราเรามองว่ามันเป็นการยัดเยียดความพอเพียงที่ต่อให้เราอยู่สถานกำพร้าเราก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะทุกคน คือหน่วยงานรัฐควรเข้าไปดูแลไหม เด็กควรที่จะมีอะไรกินที่ดีกว่านี้หรือเปล่า แล้วในเรื่องมันจะมีการขยี้เกี่ยวกับปมด้อยของคนที่เป็นลูกกำพร้า ซึ่งไม่ควรที่จะขยี้แบบนั้นอะพีคที่สุดของเราในหนังสือเล่มนี้คือน้องตู่กับน้องเต่านะทุกคน ตู่เพิ่งถูสบู่เสร็จยังไม่ทันล้างน้ำ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ไม่มีคนรับ ตู่ก็รีบคว้าผ้าเช็ดตัวมานุ่งก่อนจะวิ่งออกจากห้องน้ำ แต่ตู่อะยังไม่ได้ล้างฟองสบู่ออกทำให้ตู่ลื่นหงายท้องทันที ตู่รีบเก็บหัวโดยงอศอกทั้งสองข้างมาหนีบหัวแล้วประสานมือไว้ท้ายทอย ตู่มีสติคิดได้ถูกต้อง อีตู่เนี่ยไม่มีสติได้ไงที่มันออกจากห้องน้ำแล้วก็ไม่ล้างสบู่แหละทุกคน คือมันไม่ make sense แล้วก็พอมาอีกหน้าหนึ่งอ่ะ ก็จะเขียนว่าตู่อ่ะออกมาไม่ทัน แล้วก็กลับเข้าไปอาบน้ำต่อ คือจริงๆก็ควรที่จะอาบน้ำต่อตั้งแต่แรกควรทำอะไรให้เสร็จแล้วค่อยออกมาจากห้องน้ำทุกคนไม่ใช่ว่าทำอะไร 2-3 อย่างอย่างอีกอันนึงที่อีหยังวะไม่ต่างจากตู่กับเต๋าคือหนูลิอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ ตู่เนี่ยไม่ใช่ตู่ตู่ได้ไปแล้วน้องลิเนี่ยหุงข้าว แต่ตอนที่กำลังหุงข้าวอยู่อะไปเอาข้าวเหนียวนึ่งที่ค้างอยู่มาจากเมื่อวานที่ยังไม่บูดเพราะว่ากลัวว่าทิ้งไปเสียดายของเอามาแอบหุงใหม่เอามาแอบต้ม แล้วปรากฏว่าพอต้มเสร็จพ่อกับแม่ก็บอกว่าอ้าวอร่อยจังเลยทำไมถึงอร่อยนะอะไรอย่างงี้ดีก็ยิ้มแบบไม่มีอะไร แต่ว่าคำถามเราคือสุขอนามัยอยู่ตรงไหนเอาข้าวบูดมาเอาข้าวมาผสมกันคำถามเราก็คือเด็กป.5 เป็นคนทำอาหารมื้อหลักหรอพ่อกับแม่ไม่ได้ทำหรอต่อมาอีกหน้าหนึ่งที่เป็นปัญหาคือพ่อกับแม่ไปวัดใช่ไหมลิก็ไปเดินรอบวัดเลยนะแล้วก็ไปเจอแม่ครัวแม่ครัวตากข้าวค้างไว้แล้วก็เอามาหุงใหม่หลายๆรอบก็มีประโยคนึงที่แม่ครัวพูดว่าคนกินน่ะไม่รู้หรอกว่าข้าวเนี้ยหุงเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วสุขอนามัยอยู่ตรงไหน หลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า อาหารที่วัดกินได้จริงๆหรอ ถ้าสมมติแม่ครัวพูดแบบนี้ เราแค่รู้สึกว่าบางอย่างที่แต่งขึ้นมาไม่ make sense ไม่ใช่ว่าสักแต่จะแต่งนะทุกคน คือคนที่เขียนเรื่องอ่ะควรดูเรื่องสุขอนามัยด้วยไหม ถ้าเด็กป.5 ทำตามแล้วเขาไม่ได้มีแบบว่าความคิดกลั่นกรองได้ดีขนาดนั้นอ่ะ แล้วเขาเอาไปทำตามอ่ะ ท้องเสียหรือเปล่า ต่อมาบทที่ 12 ภาษาจรรโลงใจนะทุกคน ตอนแรกอ่านก็ยังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ บทตลกตลกก็มีนะ คือในเรื่องอ่ะเป็นพี่สาวมานั่งพูดเกี่ยวกับกาบยานี11 เหมือนอ่านโครงให้น้องๆฟังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่านบทตลกตลกก็มี เดี๋ยวฟังที่เราอ่านนะ เมียจะตายตามผัวกลัวผีหลอก กลัวหายใจไม่ออกเมื่ออาสัน จะโดดน้ำให้ตายวายชีวัน ก็กลัวจระเข้มันจะฆ่าไป เมียจะเชือดคอตายเสียหลายครั้ง แต่รอรั้งกลัวเจ็บไม่เชือดได้ จะผูกคอหาเชือกมาเตรียมไว้ เชือกก็ใหญ่กลัวรัดมัดต้นคอ เกี่ยวกับบอกวิธีการตายแบบนี้คือการหัวเราะหรอ บทตลก คือการที่เมียจะเชือดคอตายเสียหลายครั้ง คือจะตายตามผัวไปเนี่ยหลายครั้งคือเป็นบทตลกหรอ จะฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย ตลกจริงๆหรอ คือชีวิตคนนะ เอามาล้อแบบนี้หรอ อันนี้เราว่าไม่ควรอะเรื่องแรงกระทบบทที่ 15 เรื่องนี้เหมือนเป็นการชักจูงว่าถ้ามีเพื่อนพ่อเป็นตำรวจอะทำความผิดก็ไม่มีปัญหา คือในเรื่องอะไอเด็กคนเนี้ยมันชื่อจุน จุนเนี่ย เป็นเพื่อนกับมอด เป็นแบบเหมือนเป็นลูกไล่มอด เป็น feel แบบมอดเป็นรุ่นพี่ในหมู่บ้านเนี่ยแหละ แต่มอดทำตัวไม่ดีแล้วมอดก็ไปขโมยน็อตที่เสาไฟฟ้าแรงสูง แต่ว่าจุนเป็นคนรู้ต้นทาง เพราะว่าไปถอดน็อตนะทำให้แบบเสียหายระดับประเทศเลยนะ เพราะว่าโรงพยาบาลมีคนตาย แพทย์ต้องเลือกการผ่าตัด เกิดอุบัติเหตุบนถนน โรงงานเสียหายนับพันล้าน ฟังดีๆนะ ทุกอย่างเสียหายระดับชาตินะ แต่ จุนไปสารภาพผิดกับพ่อแม่ พ่อพูดว่าพ่อภูมิใจนะที่ลูกทำผิด แล้วยอมรับผิด แล้วเดี๋ยวพ่อจะไปพูดกับลุงอัดก่อน ลุงอัดคือเพื่อนพ่อที่เป็นตำรวจ ในนี้เขียนชัดเจนว่าลุงอัดคือเพื่อนพ่อที่เป็นตำรวจนะทุกคน พอถึงตอนท้ายเนี่ย ทุกคนโดนจับหมด แต่ไม่ได้ซัดทอดมาถึงจุน แล้วสุดท้ายอีจุนเนี่ย ยิ้มทางน้ำตายอมรับกับตัวเองว่าใช่แล้วคบคนพาลแต่จุนไม่เป็นอะไรเลย แล้วลุงอัดที่เป็นตำรวจเตือนจุนว่าจุนต้องเลิกคบเพื่อนให้ดีนะ และอีจุนนี่ไม่ได้รับอะไรเลยเหรอ คือเข้าใจ feel ไหมว่าเป็นคนรู้ต้นทาง แต่แค่ว่า มีพ่อที่มีเพื่อนเป็นตำรวจ คือเราแค่อยากรู้ว่าแค่ตักเตือนแบบนี้จริงๆหรอ โดยที่เพื่อนพ่อเป็นตำรวจแค่นี้แหละ อีบทเนี้ยคือเราติดใจมากๆเราจะบอกว่าทุกบทมีปัญหา เหมือนไม่มีปัญหาจริงๆ แค่แบบบทที่1 บทที่7 บทที่8 แต่ในเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ยังเป็นความล้าหลังอยู่นะทุกคน แล้วก็คืออย่างที่เขาบอกว่าเล่มนี้ถ้ามีปัญหาเราสามารถให้คำเสนอแนะไปยังสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ และเราก็มองว่าในฐานะผู้ปกครองคนหนึ่งที่วันหนึ่งลูกเราจะต้องเรียนแน่นอนแหละหนังสือเกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการนะถ้า มันยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงลูกเราจะต้องเรียนในบทที่ไม่ควรที่จะเรียน แล้วอย่าลืมนะว่าการที่เราส่งลูกไปเรียนอะแล้วเรายังจะต้องกรองเนื้อหาให้ลูกอีกหรอ ในขณะที่จริง ๆ แล้วกระทรวงศึกษาธิการควรจะกรองเนื้อหาให้เด็กตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า ครูที่โรงเรียนควรจะกรองเนื้อหาให้เด็กตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า เรามองว่าถ้าอะไรที่มันเป็นปัญหาแล้วมันแก้ไขได้ก็แก้ไขเถอะ โอเค วันนี้พอแค่นี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มนานไปแล้วแหละ อย่าลืมนะทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเพจแม่บ้านสายติสท์ด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย